ขณะนี้มีฟาร์มเพาะเลี้ยงนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกที่ขออนุญาตเอาไว้กว่า หนึ่งพันหกร้อย แห่งนะคะเป็นการขอครอบครองอีกกว่า เจ็ดพัน คนรวมๆแล้วมีนกเกือบ หนึ่งแสน ตัวที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้แต่ว่านักเลี้ยงนกแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก็มีข้อสังเกตค่ะว่านกเหล่านี้อาจจะไม่ใช่นกที่มาจากการเพาะเลี้ยงค่ะ
ค่ะคือทางฝ่ายของภาครัฐเองก็ยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้กวดขันจริงจังกับเรื่องนี้แม้ว่าจะเคยมีการนิรโทษกรรมก็ว่าได้นะคะให้ไปลงทะเบียนก่อนหน้านี้แล้วหลายฝ่ายก็เลยมีข้อกังวลนะคะว่าถ้าถอดนกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองจะเกิดการจับนกอย่างเสรีติดตามเรื่องนี้จากคุณภควัฒน์ โฉมศรีค่ะ
คือบางตัวเนี่ย ที่ที่เคยเห็นที่เราเรามีความรู้สึกว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่นกที่มาจากฟาร์มเพราะว่าหัวหัวตรงหัวแตกหมดหมายถึงว่าหัวจงหัวจุกเนี่ยถ้าไม่มีเพราะจะบินชนกรงตลอด แต่พวกนี้เวลาร้องนกป่าก็จะร้องเสียงดังแข็งแรง ก็อาจจะเป็นบางคนที่นิยม
ข้อมูลจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเมื่อ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีฟาร์มเพาะพันธุ์และผู้ครอบครองนกปรอดหัวโขนทั่วประเทศถึง แปดพันเก้าร้อยหกสิบสาม ราย นก เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ ตัว ที่นี่คือหนึ่งในนั้น
พอเราส่งใบนี้ไปให้เขาดูปุ๊บไอ้ไอ้ใบสามก
ฟาร์มนกของรณชัยจิตประสงค์เริ่มกิจการมากว่า สิบ ปี ยอมรับว่าเมื่อก่อนระเบียบทางราชการค่อนข้างซับซ้อนและล่าช้า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าเพิ่งจะปรับวิธีการให้ง่ายขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว
ผู้ซื้อเนี่ยซื้อตัวไหนไป เราก็ใช้ปากกาแดงขีด ขีดใต้ของเอ่อ ห่วงขา
ครับครับครับ
เลขห่วงขาให้ให้กับทาง ลูกค้าไปด้วยฮะก็จะจะได้
ฮะฮะ
ชุดนี้แล้วก็ใบ ใบกำกับการจำหน่าย เป็นหนึ่งชุด
ไอ้ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลากี่วัน เวลาผู้ซื้อมาซื้อเนี่ย
สำหรับ ตัวนี้จริงๆแล้วมันจะอยู่ เอาไปขึ้นสามารถสามารถคนที่ซื้อเราเนี่ยสามารถเอาไปขึ้นเอาไปขึ้นที่ทางป่าไม้ได้เลยพร้อมกับตัวนกไปด้วยวันเดียวทำเรื่องจบครับวันเดียวจบเลย
อืม
ทีนี้ว่าการทำธุรกิจเนี่ยบางครั้งเขารอไม่ได้ ฟาร์มใหญ่ๆหลายแห่งเนี่ยเขามีลูกออกมาเยอะ ในแต่ละปีเนี่ยลูกหนึ่งแจ้ง เขาเรียกว่าแจ้งเกิด เพราะว่าตามระเบียบแล้วเนี่ย วิธีปฏิบัติเนี่ยพอเวลาลูกออกต้องแจ้งเกิดแจ้งเกิดเจ้าหน้าที่จะต้องไปดูไปดูเสร็จเรียบร้อยจะต้องเอาลูกเกิดตรงนั้นน่ะไปเข้าบัญชีค้าแล้วถึงจะสามารถค้าได้ ต้องมีหนังสือเป็นบัญชีรับรองโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ มันบางทีเจ้าที่เราออกไป เขาแจ้งมาวันนี้อีกอีกสองเดือนไปอย่างเงี้ยเขาก็ขายไม่ได้อีกสองเดือน
การปลดล็อกนกปรอดหัวโขนจึงอาจไม่ใช่ทางออกที่ดี หากต้องการพัฒนาให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจถิ่นใต้ที่มองเชิงพื้นที่เพียงภูมิภาคเดียว
เดี๋ยวภาคประชาชนจะไป พิจารณ์กันว่าทำไมต้องปลดล็อกนก ทำไมต้องทำให้ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้เลี้ยงนกแล้วก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจซึ่ง ปีหนึ่งผมว่าการหมุนเวียนนี้ หลักเป็นพันล้านนะครับไม่ใช่ว่านิดหน่อยนะครับ ผมยังมองว่ามันเป็นประโยชน์
เมื่อมาดูคดีการครอบครองนกที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก พบว่าภาคใต้มีคดีมากที่สุด หนึ่งร้อยเจ็ด คดี และมีจำนวนนกที่ไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนมากที่สุด สามพันเจ็ดร้อย ตัว ขณะที่ภาคอีสานแม้จะมีการดำเนินคดีเพียง เจ็ด คดี แต่มีนกมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ตัว แม้ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเคยนิรโทษกรรมผู้ครอบครองนกให้มาขึ้นทะเบียนไปครั้งหนึ่งแล้ว
ใบในในกฎกระทรวงฉบับใหม่ตามกฎหมายใหม่เนี่ยถ้าขอเพาะแล้ว ไม่ต้องขอค้า เขาเพาะเพื่อค้าอยู่แล้ว
ครับผม
ส่วนการเพาะที่ไม่ได้ค้าก็คือการขอครอบครองไว้ตัวผู้ตัวเมียปล่อยไว้ด้วยกันแล้วมันมีลูกเขาก็ครอบครองของเขาต่อไป
เป็นเรื่องของอนาคตที่จะไม่จบเพียงเวทีพูดคุยเพียงวงเดียวเพราะอดีตมีตัวอย่างเป็นบทเรียนให้เห็นเช่นนกปรอดแม่ทะหรือปรอดแม่พะ ถิ่นอาศัยแถบเทือกเขาตะนาวศรีตั้งแต่คอคอดกระถึงมาเลเซีย เพราะการนิยมเลี้ยงทำให้สัตว์จัดอยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ ภัควชมศรี ThaiPBS รายงาน